ยักษ์ ความหมายในทางพุทธศาสนาคืออะไร ตอนที่1ยักษ์ในแผนที่จักรวาล เขาคือใครและอยู่ที่ใด เจริญพรสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย เมื่อเราเอ่ยถึงคำว่า ยักษ์ ภาพที่ปรากฏขึ้นในใจของคนส่วนใหญ่ มักจะเป็นภาพของอสุรกายร่างยักษ์ เขี้ยว โงง ตาขลน ถือกระบองใหญ่โต หน้าตาทะมึงทึง น่าสะพรึงกลัว ภาพเหล่านี้ถูกหล่อหลอมมาจากนิทานพื้นบ้านและสื่อต่างๆ จนทำให้เรารู้สึกว่า ยักษ์คือสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายและความน่ากลัว แต่วันนี้อาตมาจะขอพาท่านทั้งหลายมาเปิดแผนที่จักรวาลในทางพระพุทธศาสนา เพื่อตามหาพิกัดและตัวตนที่แท้จริงของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า ยักษ์ กันอย่างละเอียด ก่อนอื่น อาตมาขอให้โยมลบภาพจำเก่าๆทิ้งไปก่อน แล้วทำความเข้าใจในหลักการข้อแรกที่สำคัญที่สุดว่า ในทางพระพุทธศาสนานั้น ยักษ์คือภพภูมิหนึ่งของสัตว์โลก ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความชั่วร้ายโดยสิ้นเชิง อุปมาเหมือนประเทศบนแผนที่โลก ให้โยมลองนึกถึงแผนที่โลก บนแผนที่นั้นมีประเทศต่างๆมากมาย เช่น ไทย อเมริกา จีน อินเดีย การที่คนคนหนึ่งเกิดในประเทศอเมริกา ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเป็นคนดี หรือคนชั่วโดยกำเนิด เขาก็คือคนคนหนึ่งที่เกิดในดินแดนนั้นตามกรรมของเขา ฉันใดก็ฉันนั้น การเกิดเป็นยักษ์ ก็คือการเกิดในภพภูมิ หรือดินแดนของเหล่าอมนุษย์ ตามอำนาจแห่งกรรม ไม่ได้หมายความว่า ยักษ์ตนนั้นจะต้องดุร้ายเสมอไป แล้วดินแดนของยักษ์อยู่ที่ไหน ตามแผนที่จักรวาลวิทยาของพุทธเรานั้น ยักษ์หรือในภาษาบาลีว่า ยักขะนั้น จัดเป็นเทวดาจำพวกหนึ่ง แต่เป็นเทวดาในชั้นที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์เรามากที่สุด ท่านจัดเป็นภุมมเทวา ซึ่งแปลว่า เทวดาผู้อาศัยอยู่บนภาคพื้นดิน อุปมาเหมือนเพื่อนบ้านที่มองไม่เห็น ให้โยมนึกภาพว่าโลกมนุษย์ของเรานี้ เปรียบเสมือนหมู่บ้านใหญ่ ในหมู่บ้านนี้ไม่ได้มีแต่บ้านของพวกเราที่เป็นมนุษย์เท่านั้น แต่ยังมีบ้านที่มองไม่เห็นซ้อนทับอยู่ในมิติเดียวกันอีกมากมาย บ้านเหล่านั้นเป็นที่อยู่ของเหล่าภุมมเทวา ซึ่งก็มีหลากหลายเผ่าพันธุ์ บางท่านเป็นรุกขเทวดา สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ บางท่านเป็นอากาศเทวดา ล่องลอยอยู่ในอากาศ บางท่านเป็นบรรพตเทวดา อาศัยอยู่ตามภูเขา และยักษ์ก็คือหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุดของเหล่าภุมมเทวานี้ ท่านอาจจะอาศัยอยู่ตามป่าลึก ถ้ำ ป่าช้า หรือแม้กระทั่งได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้ากรุงพาลี หรือผู้พิทักษ์เมืองคอยดูแลรักษาอาณาเขตต่างๆ ใครคือผู้ปกครองของเหล่าเพื่อนบ้านนี้ ดินแดนของเหล่าอมนุษย์ที่อยู่ใกล้ชิดโลกมนุษย์เรานี้ อยู่ภายใต้การปกครองของมหาราชทั้งสี่ หรือที่เรารู้จักกันในนามท้าวจตุโลกบาล ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นแรกสุดคือชั้นจาตุมหาราชิกา และหนึ่งในมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร ผู้ทรงเป็นจอมทัพ หรือพระราชาของเหล่ายักษ์ทั้งปวง ดังนั้นโดยสรุปในตอนแรกนี้ ยักษ์ก็คือสิ่งมีชีวิตในอีกมิติหนึ่ง เป็นเพื่อนบ้านที่มองไม่เห็นของเรา มีภพภูมิที่ซ้อนทับอยู่กับโลกมนุษย์เรา ท่านเป็นประชากรภายใต้การปกครองของท้าวเวสสุวรรณ การกระทำของท่านก็อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม เช่นเดียวกับเรา พวกเขามีทั้งความรู้สึกนึกคิด มีทั้งบุญและบาป มีทั้งความโกรธและความเมตตา ไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์เราเลย ในเมื่อยักษ์ก็อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม แล้วเหตุใดเล่า ยักษ์บางตนจึงดุร้าย ในขณะที่ยักษ์บางตนกลับเป็นผู้พิทักษ์พระศาสนา ความแตกต่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะมาเจาะลึกกันในคราวต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร